GMMTV แจงยิบสาเหตุฟ้องแบรนด์ดังปมปลดโอมภวัต คุณสุจัญญาวิลเลกัส ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาชน ตัวแทน บริษัท GMMTV จำกัดชี้แจงกรณีฟ้องดำเนินคดีบริษัท ยู จี โอ Nutrition จำกัด หลังบริษัทดังกล่าวส่งหนังสือประกาศขอถอด โอมภวัตจิตสว่างดี นักแสดงในสังกัด GMMTV การเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ หลังเกิดประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เกี่ยวกับพฤติกรรมในอดีต ซึ่งดาราหนุ่มได้ออกมายอมรับว่าเคยบูลลี่และแกล้งเพื่อนที่เป็นออทิสติกจริง เจ้าตัวยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนราคาแพง และพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่าเก่าก่อน พร้อมทั้งได้ขอโทษสำนึกผิดและเสียใจต่อเหตุการณ์ในอดีตเป็นอันมาก ต่อมาแบรนด์ดังกล่าวได้ร่อนหนังสือประกาศปลดโอม โดยมีเนื้อหาใจความว่า ประกาศการยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัตจิตสว่างดีให้กับแบรนด์ ยู จี โอ Nutrition จากเรื่องของคุณโอมภวัตจิตสว่างดีที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ทางบริษัท ยู จี โอ Nutrition ไม่เคยนิ่งนอนใจ และได้เป็นฝ่ายติดต่อต้นสังกัดของศิลปินอย่างจริงจังหลายครั้ง แต่ต้นสังกัดเพิกเฉยต่อสิ่งที่บริษัทให้ความสำคัญมาโดยตลอด ยู จี โอ Nutrition ให้ความสำคัญกับความรักคุณค่าความเท่าเทียมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความรับผิดชอบเราจึงตัดสินใจยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัตจิตสว่างดีตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปบริษัทยูโก้นูทริชั่นจำกัด ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ด้าน คุณสุจัญญา กล่าวว่าที่มาในวันนี้ก็เนื่องจากว่ากรณีที่ทางบริษัท ยู จี โอ Nutrition จำกัด ได้มีประกาศยุติบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัตจิตสว่างดี โดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรในการที่ยุติบทบาทพรีเซนเตอร์อันนั้น รวมถึงทาง GMMTV ไม่ได้มีการผิดสัญญาหรือผิดข้อตกลงใดๆกับทางบริษัท ยู จี โอ ซึ่งการที่ ยู จี โอ ออกประกาศลักษณะแบบนั้นทำให้บริษัทและศิลปินก็คือคุณโอม ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง นับตั้งแต่มีกรณีพาดพิงคุณโอมในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตของคุณโอมในวัยเด็ก เป็นการกระทำที่ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายนะคะ ต้องบอกแบบนี้แล้วทางบริษัทเองไม่เคยเพิกเฉย เราไม่เคยนิ่ง เรามีการติดต่อเจรจากับทาง ยู จี โอ มาตลอด มีการเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกัน เราเจรจากันมาหลายครั้งจนถึงวันก่อนที่ทาง ยู จี โอ จะมีประกาศตัวนั้นออกมาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการที่ ยู จี โอ มีประกาศยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ออกมา ทางบริษัท GMMTV ได้รับความเสียหาย ทาง GMMTV และศิลปินเลยต้องขอความเป็นธรรมในกรณีนี้ เพื่อรักษาชื่อเสียงและเกียรติภูมิของบริษัท รวมถึงศิลปิน โดยเราคงต้องขอพึ่งทางกระบวนการของศาลยุติธรรม เพื่อสงวนไว้ซึ่งสิทธิและความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงของบริษัท และศิลปินต่อไปค่ะ แม้สิ่งที่โอมทำจะไม่ผิดกฎหมายแต่อาจจะผิดในแง่ของศีลธรรมเป็นไปได้หรือไม่ว่า จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับโอมส่งผลกระทบกับทางแบรนด์ จึงเป็นเหตุให้ตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ คุณสุจัญญา กล่าวตอบว่า อันนี้ทางเราคงตอบไม่ได้คงต้องถามทาง ยู จี โอ ค่ะ แต่ในเงื่อนไขสัญญาไม่ได้มีระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ตอนนี้ทางเราดำเนินการฟ้องไปแล้ว ยื่นฟ้องละเมิดค่าเสียหายส่วนจำนวนเงินที่ฟ้องไปอันนี้คงพูดไม่ได้เพราะเป็นข้อมูลในคดี และหากทาง ยู จี โอ ติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการของทางศาล ยังไงทางคู่ความอีกฝั่งหนึ่งเขาย่อมต้องได้รับคำฟ้องอยู่แล้วค่ะ กระบวนการทางศาลต้องเจอกันอยู่แล้ว ถามว่านอกรอบไม่มีแล้วใช่ไหมมันยังตอบไม่ได้เรายังไม่ทราบเพราะเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาค่ะ การที่ตัดสินใจฟ้องเป็นเพราะทางนั้นเขาร่อนจดหมายออกมาใช่ไหม เขาไม่ได้ร่อนจดหมายนะคะ อยู่ดีๆเขาก็ประกาศทั้งที่เราเจรจากันตลอดเรื่อยมา จนก่อนวันประกาศเราก็ยังมีการคุยกัน แต่อยู่ดีๆเขาก็ประกาศซึ่งทางเราไม่ทราบค่ะ จากที่สื่อออกข่าวก็มีผลกระทบกับชื่อเสียงของน้องและบริษัทค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบใดๆ กับงานอื่นๆค่ะ หลายคนมองว่าบริษัทไม่ได้ออกมา take action อะไรเลย ทางบริษัทมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีตและเป็นเรื่องในวัยเด็ก โดยทางโรงเรียนก็ได้ลงโทษตามระเบียบของโรงเรียน เขาได้รับการลงโทษไปแล้วน้องเองก็ได้ขอโทษไปแล้ว และมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระทำผิดต่อกฎหมายว่ากันอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้นิ่งเฉย แต่นี่คือเหตุผลอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องในอดีต และเขาได้รับการลงโทษตามวัยของเขา คือตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ แต่คนก็ยังขุดเรื่องนี้ออกมาอีก เพราะต้องการให้บริษัทออกมาพูดบ้าง คืออันนี้คิดว่าในแง่ของคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์เราคงห้ามไม่ได้ว่าใครจะคิดยังไง แต่ในแง่ของบริษัทมองที่ความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น ความเป็นมนุษย์ค่ะ คือมันต้องดูจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะไปตัดสินตามกระแสสื่อสังคม สภาพจิตใจของโอมตอนนี้ก็คงไม่ดีหรอกค่ะ กลัวคนจะมองว่าค่ายปกป้องโอมเกินไปไหม การที่บริษัทยื่นฟ้องทางแบรนด์นั้น ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงและเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ มันเกิดขึ้นจริง อย่างที่แจ้งว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายยุติการเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระแสสังคมจะตัดสินจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ